อีกรายหนึ่งไปสงครามอินโดจีนซึ่งได้ไปสร้างชื่อเสียงให้แก่ชาติแล้ว ยังมีมาถึงพระภิกษุสงฆ์ไทยอีกด้วย ในสมรภูมิทหารไทยทุกคนได้ทำการรบเป็นสามารถทุกคนมีกำลังใจทุกคนขวัญดีเสมอไม่หวั่นไหวในภัยรอบด้าน ความศรัทธาความเชื่อมั่นของคนไทยที่มีต่อเครื่องมงคล จากครูบาอาจารย์มีอิทธิพลสูง ขณะทำการรบทหารไทยถูกข้าศึกยิงด้านหลังถึงกระสุดล้มลงไป หลวงพ่อจาด ผู้ทรงอภิญญาก็ได้ช่วยไว้อีกแล้ว ท่านจะช่วยด้วยวิธีไหนเราก็ไม่สามารถจะกำหนดรู้ได้ แต่ทันทีที่ถูกยิงล้มลงไปถึงพื้นกลับลุกขึ้นยืนจังก้าดังพญาราชสีห์ ยิงต่อสู้ข้าศึกชนิดแรกกันเลยทีเดียวนะ ข้าศึกก็เสียขวัญตกใจเพราะเข้าใจว่านี่มันไม่ใช่คนเนี่ยแต่เป็นทหารผี กิตติคุณของหลวงพ่อจาดจึงเป็นที่เลื่องลือ